ในกรณีที่เรามีรายการบัญชีที่มีรายการจ่ายล่วงหน้าเป็นรายปี และต้องการให้ระบบช่วยบันทึกค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือน พร้อมกับขาบัญชีค่าใช้จ่าย จ่ายล่วงหน้าโดยอัตโนมัติ เราสามารถสร้าง Amortization Voucher ตามขั้นตอนดังนี้ คลิกเข้าที่ Module General Ledger จากนั้นคลิกฟังก์ชัน Amortization Voucher มองหาปุ่ม Add ซึ่งอยู่มุมบนขวามือ ทำการคลิก Add เพื่อเริ่มขั้นตอนการสร้าง Amortization Voucher เริ่มต้นด้วยการเลือก Prefix ที่เราต้องการบันทึกข้อมูล จากนั้นคลิกที่ช่อง Amortization by เพื่อเลือกวิธีการคำนวณ ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะใช้งานแบบใด ระบบจะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบ แบบที่ 1 Day in Month คือให้ระบบคำนวณเป็นรายวัน แบบที่ 2 Monthly คือให้ระบบคำนวณเป็นรายเดือน ขอยกตัวอย่างเป็นการคำนวณแบบรายเดือน ถัดมาค่ะทำการกำหนดข้อมูล period เริ่มต้นในช่อง Start Date และกำหนด period สิ้นสุดในช่อง End Date เพื่อให้ระบบทำการบันทึกบัญชีโดยอัตโนมัติ กำหนดข้อมูล Currency และ Rate ที่เราต้องการบันทึกข้อมูล ใส่ข้อมูล Description ของการบันทึกบัญชีที่เราต้องการ เช่น การบันทึกค่าซอฟต์แวร์ Subscription เป็นรายเดือน และกับบัญชีค่าใช้จ่ายเพื่อจ่ายล่วงหน้า กรอกจำนวนเงินค่าใช้จ่าย จ่ายล่วงหน้าทั้งหมดที่เราตั้งไว้ ที่ช่อง Amount to Amortize ต่อมาในส่วนข้อมูลของ Amortize Account ให้เราเลือก Department และ Account Code ของค่าใช้จ่ายในด้านเดบิต และเลือกข้อมูล Department และ Account Code เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กด Save และกดโอเคอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเสร็จสิ้นการสร้าง Amortization Voucher จากนั้นระบบจะแสดงรายละเอียดว่าระบบได้ทำการบันทึกบัญชีกี่ period และแต่ละ period จะบันทึกด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ หลังจากที่เราได้ทำการตั้งค่า Amortization Voucher Template เอาไว้นะคะ เราสามารถให้ตัวระบบเนี่ยทำการบันทึกบัญชีให้เราอัตโนมัติได้ โดยใช้งานผ่านตัว Module General Ledger คลิกที่เมนู Procedure จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Apply นะคะ ตัว Amortization Template ให้เราทำการเลือก period ที่เราต้องการให้ตัวระบบสร้างข้อมูล Journal Voucher อัตโนมัติ และกดที่ปุ่ม Apply หลังจากกด Apply เรียบร้อยแล้วตัวระบบจะทำการสร้าง Journal Voucher ตามข้อมูลของ Amortization Voucher ที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ และระบบจะสร้างเฉพาะตัว Amortization Voucher ที่อยู่ใน period ที่เราได้ทำการเลือกเท่านั้น ระบบจะแสดง Pop up และจำนวน Journal Voucher นะคะที่ทำการสร้างให้ว่ามีทั้งหมดกี่ Record หลังจากกดโอเคแล้วนะคะ เพื่อเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการ Apply เราสามารถกลับไปตรวจสอบข้อมูล Journal Voucher ที่ทำการสร้าง โดยคลิกที่ฟังก์ชัน Journal Voucher ค่ะ ระบบจะแสดงรายการ Journal Voucher ที่ทำการสร้างขึ้นล่าสุดให้ กดที่ตัวไอคอนรูปดวงตานะคะ เพื่อดูรายละเอียดของข้อมูล Journal Voucher ใบนั้น เราสามารถสังเกตตัวซอสนะคะ ซึ่งตัวระบบเนี่ยจะแสดงด้วยซอส AMOT หรือข้อมูลตัวเอกสาร Journal Voucher ที่เกิดจากฟังก์ชัน Apply Amortization Template ค่ะ